นี่นะทุกคนนะมันหัวยาวมากนะทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ย พันนี้เขียวนะทุกคนนะ กี้ลุงน้อยถามเขาว่าพันนี้เขียว นี่นะ โอ้
เข้าเลยนะ
หัวใหญ่กว่าแขนเองนะแต่ยาวมากเลย
ดีนะมันเสียก่อนมันพังก่อนมันทำมาก่อน ว่าดวงดีมากเลย ได้ไหมนะสุด ยาวถ้ามันเสียตรงนี้ก็แย่เลยอ่ะ ใช่ไหม ดีแล้วมันพังก่อน
อันนี้ก็ร้อยยี่สิบนะทุกคนนะเนี่ย โครงกระทิงซูเปอร์เคสนะ คันนี้
โอ้เนี่ยคันเนี้ยเห็นแต่เชือกแบบนี้ แรงแรงของเชือก ได้เต็มปอกอ่ะ จริงเห็นมันอย่างเงี้ยนะโอ้โหความแรงนี่ จะได้ ความแรงความคนมันบ้าเลยโอ้โหไฟใหญ่เลยทีเนี้ย ถอยไม่ได้เลยอ่ะ นี่เดี๋ยวไปดูเลย ได้
ครับเดี๋ยวมาดูพลัง
เข้าอ่ะ
ร้อยยี่สิบนะทุกคนนะ ทีมงานนี้ร้อยยี่สิบแทบ ทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ
ไหนไหนเดี๋ยวเอา หนึ่งร้อยห้าก็ไม่ไหวว่าเดี๋ยวยังเรายังได้กันอยู่ ครับ
นี่นะทุกคนคันนี้เป็นร้อยห้าสิบนะ ร้อยห้าสิบอยู่คันเดียวนอกนั้นร้อยยี่หมดเลยนะทุกคนนะ
ปากตีสองคัน ปากตีสองคันด้วย
ก็บรรทุกกันมาบอกก็หกหกตันกว่านะเนี่ยมีคันนี้นะทุกคนนะเนี่ยคันนี้ใหญ่คันนี้จะเจ็ดตันเจ็ดตันกว่า สวยนะทุกคนคันนี้สวยมากเลยมีแต่ลมเสียดายถังลมลมหมดนะ นี่นะทุกคนคันนี้ก็เป็นรถสุดของทีมงานนี้นะ ทีมงานนี้อยู่บ่อธรรมนะทุกคนนะทีมงาน โชคมณี
ไปทุกขุดให้มันหมดเขาเฮ้ยเดี๋ยวรถมันนิ่มเองลำบาก ไปทุกขุดให้มันเสร็จเขาเฮ้ยเดี๋ยวรถ
ก็วันนี้ก็ลมโชยแรงมากเลยนะเหมือนจะมีลมฟ้าลมฝนนะ
อากาศจะมีฝนครับ
ดูคันสวยนะทุกคนนะคันนี้สวยมากนะเนี่ย ถูกใจลุงน้อยเลยทำสีนะ ร้อยยี่สิบนะทุกคนนะ
อ้าวดับอีก
คันนี้สาลี่คันใหญ่มากเลยนะ ทั้งใหญ่ทั้งสวยเลย หัวดีนะทุกคนนะหัวสวยเลย มันก็ชนขวบนะ แต่เป็นพันธุ์นี้เขียวนะเขียวหัวยาวนะทุกคนนะเมื่อกี้ที่ลุงน้อยยืนอยู่นั่นหัว โอ้โหยาวจะเป็นเมตรเลยนะยาวมากเลยกบมันนะ มาทางนี้ก็ ยาวแต่ก็ไม่เยอะนะเนี่ย เพราะว่าทางท้ายนู่นนะทุกคนนะว่าทางท้ายนู่นว่าจะเน่าว่าว่าเน่าเยอะเพราะจะเอาให้หมด เดี๋ยวดูกันว่าจะหมดหรือเปล่านะ แต่คันนี้ใหญ่นะทุกคนเนี่ยเนี่ยคันนี้ใหญ่ ใหญ่สวยด้วย ถูกใจเลยสีนะ เขาบอกวิ่งไปทำนครสวรรค์เลยนะ ทีมงานเนี่ยโชคมณีนะทีมงานโชคมณีอยู่บ้านบ่อถ้ำ เดี๋ยวต้องเอารถช่วยยุหน่อยนะดินมาทางท้ายนี่ดินจะก้อนใหญ่มากนะทุกคนนะเนี่ยดินจะก้อนใหญ่ ลมก็แรงนะช่วงนี้ ลมก็พัด ผู้หญิงนะทุกคนนะผู้หญิงขับเนี่ย เก่งมากเลยทุกคนนะ เก่งมากนะผู้หญิงถือหางสาย สวยมากนะคันนี้ คันนี้สวยเลยสวยถูกใจเลย โอ้โหสวยจริงๆคันนี้ เสียงดังแน่นดีนะทุกคนนะร้อยห้าสิบ เสียงแน่นๆเลย รู้สึกว่าปลายท่อจะของใหม่นะ ก็ลั่นเลยนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ